บริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เปิดงานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามส่งเสริมภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวที่ปลอดภัยมีเสน่ห์และพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกครับ ที่สวนอบจจังหวัดเชียงใหม่นายรัฐพลนาราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามซึ่งในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด The World Heritage of ล้านนาหรือมนต์เสน่ห์ล้านนาเมืองมรดกโลกโดยมีนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่หัวหน้าส่วนราชการนักท่องเที่ยวและชาวจังหวัดเชียงใหม่ร่วมพิธีเปิดอย่างคึกคักครับ
ภายในงานมีนิทรรศการสวนไม้ดอกไม้ประดับ The Wonder Flower Land มีทั้งพันไม้เขตหนาว พันไม้เขตร้อน เช่นดอกทิวลิป ลิลลี่ มาร์กาเร็ต ดอกไฮเดรนเยีย บิโกเนีย หลากสีสัน และก็ยังมีนิทรรศการกล้วยไม้ออคิดแลนด์ สีสันแห่งน้ำพุดนตรี ประกอบกับมัลติมีเดียสุดยิ่งใหญ่ จุดเด่นของการแสดงน้ำพุดนตรีประกอบแสงสีเสียง และพลุเอฟเฟกต์สุดตระการตาที่สวยที่สุดในประเทศซึ่งมีการจัดแสดงวันละ สี่ รอบค่ะ ช่วงเวลาการจัดแสดงนั่นก็คือเวลา สิบเก้านาฬิกา ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา และ ยี่สิบสองนาฬิกา มีทุ่งไฟประดับที่ใหญ่และสวยที่สุดยามค่ำคืน สวนแสงอัจฉริยะ The World Heritage of Lanna หรือมนต์เสน่ห์ล้านนาเมืองมรดกโลก การแสดง Light of Glory โชว์ศิลปะวัฒนธรรมผสมผสานประกอบแสงสีเสียง โดยจะเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวไปชมได้ฟรี จนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
ครับโดยเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับมีการ